ครับสวัสดีครับชาว YouTube ทั่วประเทศทั่วโลกเอาหมอนี้มาเบิง เจ้าสามร้อยห้าสิบแรงเจ้าโคโมสึ ดูดน้ำมันจุบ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 เลยล่ะบัดนี้โอ้ยเป็นในเจ้าโคโมสึ บริเวณนี้ครับแก่งน้ำต้อนเขาเอิ้นโน่นยังนี่ โน่นกามทางนี้ลงมาโน่นหิมะจอก ลงมาโน่นบักสาย ทางบนกับศาลปกครองครับโอ้นเลี้ยวแด่ๆอยู่ ว่านะ รุ่นนี้รุ่นดูดน้ำมันจุบจุบจุบเอาเจอครับ อีซูเอา สามร้อยบ่สามร้อยแรงสิ แต่เก่าคือพอแต่สามหกขั้นนี้สาม สามร้อยแรงบริษัท บ้านสวนพนาฟ้า มาแต่ทางใจ เอาท่านผู้ชมเอ้ย รถสวยๆงามๆยังไง มาทางไหนป๋า มาแต่ทางไหน มาแต่จังหวัดไหน ชลบุรี เพชรบุรีโอ้มาแต่ไกลเนาะ ผมไปเที่ยวทะเลอยู่เพชรบุรี อ่าไปเที่ยวหัวหินที่ตำหนัก ข้างในหลวงพุ่นแล้ว พี่สาวก็อยู่พุ่นละมาไทย ยูทูบรีวิวผมเฮ็ดงานอยู่แก่พุ่นละ ขุดอยู่แก่พุ่น <laughs> ผมขุดอยู่ฟังพุ่น ก็เลยมาไทยเห็นรถงามนะ <laughs> โอ้มาจากไกลเว้ย ว่ามันมาอยู่อยู่ผมอยู่ขอนแก่นนี่ละ โอ้เอาโอ้นะไปแล้ว จาดจดจาดรถแรงๆสามร้อยแรง ไงคุบคน ไปแล้วไปแล้วโอ้ดินยังไงมันคือมีแต่ก้อนใหญ่ๆแท้ คนบริเวณนี่แก่งน้ำต้อนครับท่านผู้ชมเอ้ย แก่งน้ำต้อนอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นผู้ใดอยากได้เงินจดจัดจดจัดมาเอาอันนี้ ห่างไงได้นี่ห่างไง อันนั้นสองร้อยสิบอันนี้บอก ขั้นนี้ดีดูดกินน้ำมันจุบจุบปุ่นนะปุ่นนะ โอ้ สามร้อยห้าสิบแรงเอาไปขุดมองผมขุดอยู่เด้ดินตับตับไหม อันนี้มาขุดดินนิ่มๆโอ้ยยักษ์ใหญ่ ปุ่นนะ น้ำมันหมดแล้วจะ ร้อยบุ จดจัดจดจัดโอ้ แต่ไหน เหมือนน้ำมันเมื่อใดยักฤทธิ์ พ่อนะ เหมือนน้ำมันเมื่อใดยักฤทธิ์ เปียงบ่น้ำมันพ่อนะโอ้ย โอ้ ปวด เจ้ายักษ์ใหญ่โอ้ยบ่ได้ยินเสียง ทางนั้นสิลบลงไปลัดแจงเนาะ กำลังสิไปเบิ้งพ่อนะ ทั้งบนกับสามหกของบริษัทของเจ แลนตุ้มตามตุ้มตามเขาเจ้าได้เงินเนี่ยเพราะว่า ยังเมื่อถึง ของผู้รับเหมารายใหญ่เพิ่นลอกออกไปแล้วก็ได้แล่นสั้นล่าง ถ้าเป็นดินตับก็สนุกเอาเงิน จังใดคือหน้าแน่นหน้าแแน่น แล่นไงคุดดินฟังทางนี้เพิ่นว่าดินสามล้าน สามล้านสี่ล้านซิวครับ รับเหมา เฮ็ดเอาหมดบริเวณจวดจาดจวดจาดเอา เดี๋ยวสิลงไปไทยข้างล่างเจ้าสั้นนี่อยู่ ปวด เอ้ามาเร็วแต่ว่าโอ้ผู้บริบทผู้รับบริษัท เอาท่านผู้ชมเอ้ยรีวิวสั้นๆ เอาหลายบ่ได้ จวดจาดจวดจาด ปวด ท่านนี่ ใจอยากตักโอ้ดินยังไงคือแลนเป็นตาแลนดีแท้ดินแลนสั้นล่างเลยครับดินส้น แต่กี้ผมมาใส่ม่องหากินอยู่ส้นนี่ตลอดแหละครับท่านผู้ชม ทางนั้นก็ศาลปกครอง ศาลปกครองฟังทางนี้แก้งน้ำตอน ต่อไปที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวขนาดใหญ่ ถอยเข้ามาแล้วเอาดากออก จังดำง่าย เอาสิใส่จักตักสินับไปเบิ่งเด้อท่านผู้ชมเอ้ย ใครอยากทำงานทำการติดต่อได้ครับเบอร์โทรศูนย์ แปด สาม สี่ ศูนย์ สาม ห้า เจ็ด เจ็ด หนึ่งตักเอาแต่ว่าหน้านี่งานมันมือดอกงดตกงาน ตักแล้ว ใส่ ขั้น นั้นเพิ่นว่าใส่ สี่มือหามสี่มือสามมืออันนี้สองโอ้อันนี้ แต่มันติดอยู่มือนั่นก็เป็นปีหนึ่ง สองแล้ว สอง สาม โอ้เอาคือตักบ่ได้หลายดอก ติดมือครับ ติดมือหลาย สี่เอา สี่มือแล้ว สามร้อยแรงคือกันโอ้บริษัทนี่สามร้อยแรง สี่ ห้า ประมาณหกมือแล้วครับนายบเกินนี้ หก ไปหกมือเอาสวัสดีครับไปแล้วคน รถบ่แห้งมาบ่ได้โอ้คือแห้งนี่แต่พวด จดจาดจดจาดเอา โอ้มันคือรุ่นเดียวครับเช่นเลยผมตัวนี้ของแท้ของแท้ ส่วนจวดจาดจวดจาดเดี๋ยวที่ลงไปหาบริษัทอรรักษ์ก่อน อันนี้ทีมงานรวมเนี่ยรวม รุ่นนี้แล้วมันรวย จวดจาดจวดจาดเอาท่านผู้ชมเอ้ยสวัสดีครับผม